จอดบ่ละห้องมี
ที่ไม่ได้จอดที่โน่นนี่หาไปกิน
อย่าว่าได้จอดพี่จอด
อีกแปดร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เด้สวนสูงหลวงปู่มหาศิลา อ๋อคนมาหลายเป็นพันเลย
ดูอย่าว่าแต่พันเลยเนาะหลาย จอดบ่ได้ละห้อง จังได
ไปทาง
คนนี้สิเขาบอกโอ้ยบ่ได้หรอก
ว่าจอดนานๆ
บอกหยังเนี่ย
เมาเลย
เฮ้ยความสามารถหลายเนาะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลขหนึ่งสอง เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีก หนึ่งจุดห้า